อ้วน พุงป่อง กินจุกจิก ท้องอืด ท้องเฟ้อ ไม่หายสักที เมื่อคุณได้ลองนวัตกรรมตัวนี้นะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยครับ นวัตกรรมใหม่ล่าสุด Biotic-S ที่จะช่วยเรื่องระบบเผาผลาญ บล็อก burn และช่วยปรับสมดุลลำไส้โดยเฉพาะเลยครับ เขามีสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศ ที่มารวมอัดแน่นอยู่ใน Biotic-S กล่องนี้เลยนะครับ มีโปรไบโอติกถึง สิบ ชนิด ที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ลดไขมัน สารสกัดจากชาเขียว ชาม่วง ที่ช่วยเร่งการเผาผลาญ สลายไขมัน สารสกัดจากถั่วขาวที่ช่วยบล็อกแป้ง บล็อกน้ำตาล สารสกัดจากพริกไทยดำและไคโตซานที่ช่วยเรื่องบล็อกไขมัน และยังมีสุดยอดสารสกัดอื่นๆอีกมากมายครับ ที่อัดแน่นใน หนึ่ง เม็ด ตัวนี้นะครับทานเข้าไปแล้วจะช่วยเร่งสลายไขมันเก่า ยับยั้งการเกิดไขมันใหม่ คุมหิว ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังช่วยในเรื่องปรับสมดุลลำไส้ และระบบเผาผลาญ ระบบภูมิคุ้มกัน และยังช่วยเรื่องขับถ่ายด้วยครับ และยิ่งทานต่อเนื่องยิ่งเห็นผลชัดเจนครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย น้ำหนักไม่ลง อ้วนมาหลายปี ลองมาหลายตัว แล้วไม่เห็นผล ต้องลองตรงนี้เลยนะครับ นวัตกรรมใหม่จาก Biotic-S ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ปลอดภัยไม่มีสารไซบูทามีน และบิซาโคดีน ที่ไปกระตุ้นระบบประสาท เชื่อถือได้ มีอย.ปลอดภัย และผลิตในโรงงานมาตรฐานสากล จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี ด้วยนะครับ